เรียนรู้พร้อมกัน เรียนรู้พร้อมกันผ่านฟิล์มจิ๋ว ย้อนสยามผ่านฟิล์มจิ๋ว ย้อนสยามผ่านฟิล์มจิ๋ว
สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการย้อนสยามผ่านฟิล์มจิ๋วครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็มีเรื่องราวน่าสนใจมากมาย
อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนั้นเลยยิปโซ
แน่นอน
อ่าเรื่องแรกฮะเรื่องบุ๊คคลับเปลี่ยนเป็นแบงก์สยามกัมมาจล
ต่อด้วย
ครับ
ห้างบอมเบย์เบอร์มาค่ะ
อ่าแล้วก็สมาคมแอนตี้การสุรุ่ยสุร่าย
ยังไม่จบแค่นั้นมีนี่ด้วย การตั้งคลังออมสินค่ะ
ครับ เฮ้ย เฮ้ยยิปโซ
โอ้โหพี่มีเรื่องนี้นะคะ
อะไร อะไรเนี่ยขนขนของย้ายบ้านหนีน้ำอะฮะทำอะไรครับ
ย้ายบ้านหนีน้ำไม่ได้ย้ายบ้านหนีน้ำกำลังหาที่ซ่อนเงินเก็บ
ครับ อุ้ย แสดงว่าที่อยู่ในถุงนี่คือเงินเหรอ
อืม ใช่ดิพี่อย่าพูดดังไปเดี๋ยวคนได้ยินหมดเขามาเอาไปทำไง
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ทั้งชีวิตเก็บมาแค่นี้นะพูดจริงๆโอ้
ถ้าอย่างนี้ต้องเก็บให้ดีเนี่ย เอ้ยนี่เลยเชื่อพี่เดี๋ยวพี่พาไปหาที่เก็บรักษาอย่างปลอดภัยหายห่วงเลย
ปลอดภัย
เออใช่
แน่นะ
แน่นอน
ที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ่ะ
เดี๋ยวให้ฟิล์มจิ๋วพาไปดูครับ
ได้เลยจ้ะพี่เนี่ยจะพาไปเองที่นี่เพิ่งจะเปิดกิจการพอดิบพอดีทีเดียว ในส่วนบุ๊คคลับที่จะเปิดเป็นบริษัทเวลานี้จะได้รับใส่เกล้าเริ่มในเดือนเมษายนศกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทุนนั้น จะตั้งเป็น สามพัน แชร์แชร์ละพันบาท รวมเป็นทุนสามล้านบาท เพื่อว่าจะต้องทำการเอกเชนซึ่งทุนจะต้องไปพักอยู่ต่างประเทศบ้าง ส่วนในกรุงเทพคงไม่ต้องใช้ทุน ใช้แต่ดิโปสิตก็พอจะหันเวียนกันไปได้
เอ้ยน่าสนใจโอ้
อ่าน่าสนใจใช่ไหมล่ะ
น่าเชื่อถือเนี่ยพี่แทน
นี่เอางี้
อ่ะ
เดี๋ยวอิปโซเอามานะ
ฮะ
อิปโซรออยู่นี่เดี๋ยวพี่จะจัดการเอาไป deposit แล้วก็ exchange ให้อืม
Exchange Deposit พี่พูดอะไรเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะ
เอาก็เป็นภาษาโบราณฮะ deposit ก็คือเอาเงินไปฝากไง
อ๋อ อ๋อ
exchange ก็การแลกเปลี่ยน
อ๋อ
อ่าเพราะคนโบราณก็ชอบเนี่ยใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษฮะ
เข้าใจละ อ๋อ
จะอืมเอานะเอานะยิปโซอย่าเรื่องมากเลยเอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปจัดการกันให้เรียบร้อยดีกว่า
โอเคโอเคเออเอาเอาไปเลยเหรอ
นะ ไปนะไป
ไปเอาเอาเลยเหรอได้ได้เออเดี๋ยวโอเค
เอามามา โอ้อะไรเอามาน่ะจัดการให้
หลังจากพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ระบบการเงินของสยามประเทศกำลังอยู่ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงสู่ความเป็นสากล กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย เสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติในขณะนั้น ได้ทรงมุ่งมั่นพยายามก่อตั้งธนาคารกลางของประเทศ เพื่อดูแลระบบการเงินของประเทศ เช่นเดียวกับประเทศทางตะวันตก แต่เพราะในขณะนั้นสยามยังขาดความพร้อมอยู่มาก จึงทรงตั้งธนาคารพาณิชย์ขนาดย่อม เพื่อทดลองดำเนินงานด้านรับฝากเงินเป็นหลักก่อน ที่ทำการเป็นเพียงตึกแถวสองชั้น สามคูหา บริเวณย่านบ้านหม้อ ตั้งชื่อกิจการในสมัยนั้นว่า บุ๊คคลับ บุ๊คคลับ ถือได้ว่าเป็นกิจการด้านธนาคารพาณิชย์ที่ดำเนินงานโดยคนไทยค่ะ ซึ่งให้บริการฝาก ถอน และโอนเงินแก่ลูกค้าชาวไทยและชาวจีนได้เป็นอย่างดีทำให้หลังจากที่มีการเปิดดำเนินการได้เพียง สามถึงสี่ เดือน มีบรรดาพ่อค้า นักธุรกิจ และทางราชการนิยมใช้บริการกันอย่างมากมาย ยิ่งเมื่อถึงเวลาปิดงวดบัญชีสิ้นปี ปรากฏว่ามีผลกำไรเป็นที่น่าพอใจ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการดำเนินธุรกิจธนาคารพาณิชย์ของบุ๊คคลับ สามารถดำเนินการไปได้ดี ดังนั้นในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บุ๊คคลับ จึงเริ่มดำเนินธุรกิจด้านการค้าระหว่างประเทศ รวมถึงการแลกเปลี่ยนเงินตราขึ้นอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งประสบผลสำเร็จอย่างงดงาม สร้างผลกำไรให้กับบุ๊คคลับอย่างมากมาย กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย เสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ จึงทรงตัดสินพระทัยที่จะตั้งธนาคารพาณิชย์ขึ้นเพื่อดำเนินงานอย่างเปิดเผย และเมื่อทรงจำหน่ายหุ้นได้ครบแล้ว จึงทรงยื่นขอเปลี่ยนกิจการบุ๊คคลับ เป็นธนาคารพาณิชย์ต่อทางราชการ โดยใช้ชื่อว่า บริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด แต่เกิดกระแสต่อต้านจากผู้บริหารของสาขาธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศ ที่เปิดดำเนินการอยู่ ต่างก็ได้ร้องเรียนว่าการที่เสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติมีส่วนในการบริหารงานธนาคารพาณิชย์ ย่อมเป็นการไม่ยุติธรรมแก่ธนาคารพาณิชย์อื่นๆ เหตุการณ์จึงเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยจึงกราบบังคมทูลลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ เพื่อลดผลกระทบและก็ยุติปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ จนกระทั่งในวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ออกประกาศพระราชทานอำนาจพิเศษให้ บริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด ประกอบธุรกิจธนาคารพาณิชย์ได้ ซึ่งต่อมาธนาคารแห่งนี้ได้กลายเป็นต้นแบบธนาคารไทยที่มั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้
อ่าแล้วในปัจจุบันบริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัดก็เปลี่ยนมาเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองครับอ่าแล้วช่วงแรกๆนะครับผู้คนก็ไม่ค่อยจะอยากฝากเงินกันเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ากลัวว่าฝากแล้วเงินจะหายบ้างเออไม่ค่อยไว้ใจให้ใครไปฝากแทนตัวเองนะครับเพราะว่าความที่ยังไม่ค่อยเข้าใจในระบบธนาคารนะฮะคิดว่ายังไงเงินเราเนี่ยเราก็เก็บรักษาไว้ด้วยตนเองดีกว่าที่จะให้คนอื่นเนี่ยมาดูแล นะครับทำให้ชาวบ้านบางคนก็ไม่ยอมไปฝากเงินเก็บใส่ตุ่มฝังดินไว้เหมือนเดิมเนี่ยฮะจนกระทั่งปลวกกินเงินไปก็ไม่น้อยนะครับ กว่าจะเห็นประโยชน์ของธนาคารเงินก็แทบจะหายหมดตุ่มแล้วนะครับ
พี่แทนว่าแต่ว่า
ครับ
แล้วบุ๊คคลับมันคืออะไรอะ
เออ มันฟังดูเหมือนคล้ายๆแบบเป็นชมรมนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้นะ
รักการอ่าน
เออแต่ว่าไม่ใช่นะฮะบุ๊คคลับนี่มันเป็นเป็นศัพท์พิเศษที่หมายถึงว่าการที่อ่ะเรามารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมทางการเงินอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
อืมเหมือนกับแบบคล้ายๆทุกสิ้นเดือนเนี่ยเราก็มานั่งรวมตัวตั้งกินโต๊ะแชร์อะไรกันอย่างเงี้ยฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
คงงั้นมั้งอืม
<laughs> อันนี้เข้าใจแล้วพี่แทนว่าแต่ว่าเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าจะเอาเงินที่โซไปฝากให้นะเออ
เออ
สมุดเงินฝาก
<laughs> พูดเรื่องอะไรอ่ะ
พูดเรื่องอะไรเหรอสมุดเงินฝากไงฝากเงินก็ต้องมีสมุดเงินฝากสิเอามาเร็วจะเก็บไว้เงินสิ
เฮ้ยอิปโซพอดีพี่กำลังรีบนะเดี๋ยวพี่ต้องไปละเออ
รีบเลยเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเรื่องนี้เราไว้คุยกันก่อนเอ้ยเอาไว้คุยกันทีหลังไม่ได้เหรอ
จะรีบ เดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบรีบไปไหน
ต้องรีบไปต้องรีบไปห้างฮะ
ห้างอะไร
ห้างบอมเบย์เบอร์มา
นั่นนั่นไหนไหนไปห้างไปห้างไหน
อะไรครับเอ้ยอะไร โอ้
ของฝากอยู่ไหนเมื่อกี้สมุดเงินฝากก็ไม่เอามาแล้วบอกไปแบงค์ตอนนี้ไปห้างยังไม่มีของฝากให้น้องอีกเหรอฮะ
เฮ้ยยิปโซ จะให้พี่ซื้อของจากห้างบอมเบย์เบอร์มามาฝากเนี่ยนะเฮ้ยมันไม่ได้
จะห้าง
มันมันใหญ่เกินไปมันใหญ่มากไม่สามารถยกมาได้
ใหญ่เกินไปโซพูดจริงๆนะไม่มีอะไรใหญ่เกินไปหรอกถ้าเกิดบอกมีน้ำใจให้น้องซื้อของมาฝากน้องนี่ทำให้น้องได้อยู่แล้วแล้วยังไงทำไมถึงไม่ซื้อมาเลยเนี่ยฮะ
โอ้ยมันไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นยิปโซฟังก่อน
ขอแค่นิดเดียวขอแค่ของใช้ของฝากนิดเดียวยังไม่ได้เลยเงินก็เอาไปแล้ว
เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นยิปโซยิปโซยังไม่เข้าใจโอ้พูดไงดีเนี่ย
ไม่เข้าใจอะไร
มันมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากเดี๋ยวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวให้ฟิล์มจิ๋วช่วยอธิบายดีกว่าครับ
ได้เลยจ้ะน้องแทนไทยและฟังเรื่องดีๆนะจ๊ะน้องยิปโซ ว่าตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยขอพระบรมราชานุญาตรติไฟ สัญญาป่าไม้ให้บริษัทต่างประเทศสามสิบราย ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้วนั้น บัดนี้กรมป่าไม้ได้ตรวจเสร็จแล้วขอพระราชานุญาตรติไฟขยายสัญญาให้บริษัทบัมเบเบอร์มารับทำเช่าทำต่อไปอีกสิบสี่ราย ตามบัญชีที่ได้ทูลเกล้าถวายมานี้
อ๋อ ห้างบอมเบย์เบอร์มาก็ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าธรรมดาเนอะเนอะ
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
เออ เออ
คือเนี่ยมันเป็นบริษัทไงครับ
อ่า
สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเป็นห้างเป็นร้านอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
อ่า
แล้วก็ไม่ไม่ใช่ห้างที่ขายของเล็กๆจุกจิกธรรมดานะแต่มัน มันเป็นมันเป็นห้างที่แบบขายของสิ่งใหญ่อะเป็นสิ่งใหญ่
อืม อ่าอย่างเช่นอะไรอ่ะก็
เออ แบบเช่นเช่นไม้สักอย่างเงี้ยยิปโซ
โอ้โห
จะให้พี่ไปซื้อมาให้อย่างเงี้ย
เอาไม้สักเลยเหรอยิโซก็ไม่รู้ดิโอ้โหพี่แทนพูดอย่างนี้งงจะตายเนอะงง
เออ เอางี้เอาไม่ต้องงงฮะ
เออ
ไปฟังกันต่อดีกว่า
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ที่รัฐบาลสยามสามารถควบคุมกิจการป่าไม้สักในมณฑลพายัพจนเป็นระเบียบรัดกุมดีแล้วได้มีการแต่งตั้งข้าหลวงใหญ่ขึ้นไปประจำที่เชียงใหม่เพื่อดูแลกิจการป่าไม้ทำหน้าที่ควบคุมทำไม้ในมณฑลพายัพและแบ่งค่าตอไม้เข้าพระคลังมหาสมบัติส่วนหนึ่งให้เจ้านายฝ่ายเหนือส่วนหนึ่งเป็นผลสำเร็จและได้เริ่มอนุญาตให้ชาวยุโรปเข้ารับสัมปทานทำไม้สักในประเทศสยามได้ หลังจากบริษัทบอมเบย์เบอร์มาได้สัมปทานการทำไม้ในสยามประเทศแล้วในระยะแรกบริษัทก็เข้ามาตั้งสำนักงานสาขาอยู่ตามเมืองต่างๆตั้งแต่ปายถึงแม่เสรียงมีสำนักงานใหญ่ของบริษัทอยู่ที่แม่ฮ่องสอนและเมืองยวม จนกระทั่งในเวลาต่อมาเมื่อรัฐบาลสยามได้จัดตั้งกรมป่าไม้ขึ้นในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า และโอนกิจการทำไม้ให้เป็นของรัฐบาลทั้งหมดการขอสัมปทานไม้ต่างๆจากบริษัทต่างชาติจึงต้องขออนุญาตจากรัฐบาลกลางเพียงแห่งเดียวเท่านั้นบริษัทบอมเบย์เบอร์มาจึงได้ขออนุญาตสัมปทานทำไม้ในเขตภาคเหนือคือพื้นที่จังหวัดลำพูนเชียงใหม่และลำปางเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะในจังหวัดลำพูนการทำสัมปทานไม้ของบริษัทบอมเบย์เบอร์มาจะใช้วิธีเข้ามาสร้างปางไม้โดยนำช้างและอุปกรณ์เครื่องมือในการทำไม้ต่างๆและจะตัดไม้จากป่าต่างๆในบริเวณใกล้เคียงแล้วใช้ช้างลากไม้ซุงลงแม่น้ำลี้เพื่อนำมากองไว้ที่ปางไม้หลังจากที่นำไม้ซุงมากองพักไว้ที่ปางไม้แล้วบริษัทบอมเบย์เบอร์มายังได้สร้างทางรถไฟเพื่อใช้ลำเลียงไม้ซุงจากปางไม้ขนถ่ายลงในแม่น้ำปิงไหลล่องไปลงแม่น้ำเจ้าพระยาถึงกรุงเทพก่อนจะนำขึ้นเรือกลับสู่ประเทศอังกฤษ บริษัทบอมเบย์เบอร์มาเข้ามาทำไม้จนหมดสัมปทานสุดท้ายคือป่าฝั่งตะวันตกของแม่น้ำยวมในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จากนั้นป่าทั้งหมดก็ปิดไปชั่วคราวจนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สัมปทานป่าไม้สักของบริษัทต่างประเทศได้หมดอายุลงรัฐบาลไม่ให้ต่ออายุสัมปทานไม้สักอีกต่อไปเนื่องจากพบว่าป่าไม้สักกำลังจะหมดสภาพความอุดมสมบูรณ์สาเหตุจากการตัดไม้จนหมดป่านั่นเอง
โอ้โหแย่เลยอ่ะพี่แทนอย่างเงี้ยเขาก็ตัดไม้หมดป่าเลยดิ
เออใช่ยิปโซ
เออ
แล้วแบบมันยิ่งตัดไปเรื่อยนี่ไม้ก็ยิ่งมันโตไม่ทันหรอกมันก็หมดไปเรื่อยใช่ไหมฮะแล้วยังส่งผลกระทบเนี่ยมาถึงพวกเราด้วย
ใช่ อืม
ไม้หมดป่าปุ๊บอ่าฝนตกลงมาพายุมาอย่างนี้มันไม่มีอะไรที่แบบว่าคอยซึมซับน้ำเก็บไว้ไง
อืม ใช่
น้ำก็ไหลโกกโกกโกกมาก็ท่วมท่วมบ้านท่วมเมืองกันทุกวันนี้
อื
มีผลเยอะนะเรื่องของป่าไม้ที่มีมีต่อน้ำท่วมนะฮะ
ม ใช่จริงๆนะพี่แทนที่โซก็ว่างั้นแหละแต่ว่าแต่ว่าเรื่องของไม้สักเนี่ยโซเคยได้ยินมานะพี่แทนว่ามีหลายชนิดเหมือนกันแต่
ฮะ อืม อ่าใช่ครับ
อืม
มีไม้สักมีหลายแบบฮะ
อืม
พี่ก็เคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดจะสมมติสมมติจะสร้างบ้านอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อ่านี้ก็ต้องเลือกใช้ไม้สักทอง
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นไม้ที่แบบเนื้อสวยงามแบบแข็งนะฮะเนื้อแข็งแรง
อ่า
ใช่แล้วก็ราคาแพงคือใครใครจะซื้อไม้สักทองนี่ต้องเป็นคนรวยนิดนึง
อ่า
ครับ
อืม
แต่ว่าไม้สักก็ยังมีแบบอื่นๆอีกหลายชนิดนะฮะอ่าอย่างเช่นไม้สักขี้ควายอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่ไม้สักที่เหม็นครับแต่มัน
อ่าฮะ
มันเป็นแค่ไม้สักที่ว่าออกสีดำๆเหมือนขี้ควายนะฮะเป็นอย่างนั้นเอ่อแล้วก็ไม้สักหยวกอ่าและอีกชนิดที่พี่เคยได้ยินนะก็เช่นไม้สักหินฮะ
อ่าฮะ อืม
ที่มันจะมีสีออกดำแล้วก็มีน้ำหนักมากด้วยอืม
โอ้โหแหมพี่แทนอย่างนี้พี่แทนเนี่ยโอ้เป็นผู้รอบรู้เรื่องไม้อันเนี่ยรู้เรื่องไม้เยอะมากเลย
อ้าวแน่นอน
<laughs> อ้าวอย่างนี้ตายไม้ป่าเดียวกันเลยไหมเนี่ย อืม ขอโทษ
พูดถึงเรื่องไม้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อจริงๆพี่ก็รู้จักเป็นอย่างดีเลยไม้อีกชนิดหนึ่งฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ชื่อว่าไม้พยุง
โอเค พยุง
พยุงหรือพยุงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในเอ่อไม้ชั้นดีเลยที่ที่เอ่อคนเขานิยมเอามาสร้างบ้านกันนะฮะ
อืม อ๋อค่ะ
ครับเอ่อเหมือนกับพวกไม้สักไม้ตะเคียนแล้วก็พยุงนี่ด้วยเนี่ยนะก็จะเป็นไม้ที่คนเขาถือกันว่าเป็นไม้มงคลคือหมายถึงว่าเอามาใช้สร้างบ้านเรือนแล้วก็จะนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง
อืม อ๋อ
อืมชีวิตดีขึ้นเงินทองไหลมาเทมาอะไรเงี้ยฮะ
โอ้พี่แทนให้เดานะยิปโซว่าชื่อมันตรงตัวแน่เลยเพราะว่าพยุงนี่แปลว่าเหมือนกับประคับประคองไว้ให้คงอยู่ให้มั่นคงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับไม้พยุงนี่รู้ไหมว่าแถวภูมิภาคแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่นะ
ค่ะ
มีที่ประเทศไทยนี่แหละที่ยังเหลืออยู่มากที่สุดฮะ
โอ้เป็นแชมป์
ใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสานของเรานี่เอง
อ่าค่ะ
อ้าวยิปโซ
อืม
วันหยุดนี้ไม่ไปเที่ยวเล่นที่ไหนเหรอไปเอ่อช้อปปิ้งอะไรเงี้ยปกติเห็นชอบช้อปปิ้งนี่
อืม ช็อปช็อปช็อปอะไรเราไม่ช็อปแล้วแทงใจดำอีกตอนนี้โซ่ช็อปไม่ได้แล้วพี่แทน
อ้าว ทำไมครับ
กำลังสร้างมาตรการการสกัดกั้นเงินออกจากกระเป๋าอยู่
อู้
ต้องประหยัด
กระเป๋ารั่วครับ
ซื้ออะไรไม่ได้เลย
เหรอ
อืม
เฮ้ยนี่อย่างนี้นี่พี่ว่ายิปโซน่าจะไปเข้าร่วมกับอันนี้เลยครับ
อืม
สมาคมแอนตี้การสุรุ่ยสุร่าย
แอนตี้อะไรล้อเล่นมาเนี่ย สมาคมอะไรเนี่ย
ฟังไม่ผิดหรอกจ้ะน้องยิปโซ เรียกว่าสมาคมแอนตี้สุรุ่ยสุร่ายนะ ตั้งแต่สงครามไปในประเทศยุโรปได้บันดาลขึ้นแล้ว พลเมืองทั้งหลายต่างก็คิดทำการกระเม็ดกระแมเก็บทรัพย์ไว้ช่วยบ้านเมือง จนที่สุดได้ตั้งเป็นสมาคมขึ้นจนบัดนี้ การแอนตี้การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายของชนทั้งหลายนั้น เกือบจะเป็นตำราสอนให้ราษฎรตั้งอยู่ในฐานออมทรัพย์แล้ว
เออฟังดูเข้าท่าดีนะพี่แทนนะ
อ่า
เอาจริงๆถ้าเกิดอยากเข้าสมาคมนี้ต้องทำยังไงบ้างอ่ะเผื่อพี่โซจะได้ไปสมัครบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดีเลยครับดีเลยอย่างนี้เราต้องไปฟังรายละเอียดกันต่อเลย
เออเออ
สมาคมที่กลุ่มสุภาพสตรีชั้นสูงในประเทศอังกฤษได้จัดตั้งขึ้นนี้มีชื่อว่า Women War Economy League ซึ่งมี Duchess of Beaufort เป็นผู้ก่อตั้งและมีสมาชิกส่วนใหญ่เป็นสุภาพสตรีชั้นสูงและสุภาพสตรีที่มีชื่อเสียงในสังคมโดยสมาคมมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อต้องการช่วยรัฐบาลในยามวิกฤตระหว่างที่มีสงครามและเพื่อกระตุ้นเตือนให้ผู้หญิงในประเทศช่วยกันเสียสละด้วยการประหยัดและตัดทอนรายจ่ายในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดซึ่งกำหนดไว้เป็นข้อบังคับของสมาคมเป็นระเบียบปฏิบัติคือห้ามไม่ให้สมาชิกผู้ใดนุ่งห่มเสื้อผ้าใหม่และไม่ให้ใช้เสื้อผ้าตามสมัยนิยมห้ามไม่ให้ขึ้นรถไปเที่ยวห้ามไม่ให้ไปกินเลี้ยงตามภัตตาคารห้ามไม่ให้ซื้อเครื่องแต่งเรือนหรูหราและให้มีคนรับใช้ในบ้านเพียงคนเดียว ปรากฏว่าสมาคม Women War Economy League ซึ่งหนังสือพิมพ์ของสยามในขณะนั้นเรียกว่าสมาคมแอนตี้การสุรุ่ยสุร่ายได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเพราะเหตุว่าตามแบบแผนของอังกฤษผู้น้อยหรือผู้ที่มีฐานะทางสังคมต่ำกว่าย่อมประพฤติตามผู้ที่มีฐานะสังคมสูงหรือประพฤติตามผู้ที่มีชื่อเสียงเสมอนอกจากนี้หนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับทั้งในอังกฤษและประเทศอื่นๆต่างก็ช่วยกันลงบทความอธิบายถึงประโยชน์แห่งการออมทรัพย์เพื่อช่วยชาติกันทุกวันการรณรงค์ของผู้หญิงช่วยชาติยามสงครามจึงแพร่หลายไปยังประเทศอื่นๆอย่างรวดเร็วเช่นในรัสเซียและสหรัฐอเมริกา ส่วนในประเทศสยามเองถึงกับมีนักหนังสือพิมพ์ได้แสดงความเห็นไว้ว่าถ้าบรรดาคนในกรุงเทพนำเงินที่เคยใช้แทงหวยกขอทุกๆวันเก็บออมไว้ไปฝากคลังออมสินหรือธนาคารต่างๆก็จะสามารถออมไว้ได้อย่างน้อยที่สุดเป็นจำนวนเงินถึงสามล้านบาทภายในหนึ่งปี
อ่าเป็นยังไงบ้างครับยิปโซ
เออเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่กระเป๋ากระเป๋า
ทำอะไรเนี่ย
eBay นั่น สวยปะอันนี้สวยเนาะ
เออพี่ว่าใบแดงดีกว่านะ
อัน อันนี้หรืออันนี้ดีกว่า
โอ้ย
อะไร
อะไรเนี่ย
ทำไม
ไหนบอกว่าจะเลิกพฤติกรรมการสุรุ่ยสุร่ายแล้วไงจะสกัดกั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ให้ไหลออกจากกระเป๋าอะจำได้ใครบอกอะ
อ๋อ ก็นั้นไหลไปแล้วนี่ซื้อใหม่ไงจะได้ไม่ไหล
โอ้โห
<laughs> เออรู้น่ะเฮ้ยดูเล่นน่ะ
ไม่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเอางี้ดีกว่ายิปโซ ถ้ายิปโซเก็บตังค์ได้สำเร็จนะ
อืม
พี่จะมีของให้อ่า
ของอะไร
ไอของของแบบแถมให้เลยที่สามารถเก็บตังค์ได้รู้จักกดออมนะไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาที่ไหนฮะ
อ้าวจริงเหรอ
นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้เลย
เฮ้ยน่ารักอ่ะพี่แทนดูหน่อยดิเฮ้ยขอได้ปล่อยสิไม่ปล่อยปล่อยเฮ้ย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวดิยิปโซมันคุ้นๆนะพี่แทน
อืมทำไม
พี่แทนบอกจะแถมอันนี้ให้ยิปโซแต่มีคนแถมมาให้พี่แทนก่อนแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ้าว
ที่ออมสินแถมมาใช่ไหม
โอ้ก็แน่นอนฮะ
อืมรู้จะซื้อให้น้อง
แต่ก็อยากได้ละสิ
อยากได้
เอาถ้าอยากได้ก็ต้องไปที่คลังออมสินสิ
อืม ไหนของบอกจะให้เอามาเร็วเร็ว
เฮ้ย ยิปโซต้องใจเย็นๆไหนให้พี่นับเงินยิปโซก่อนว่าจะไปเปิดบัญชีเงินฝากเท่าไหร่
อืม นับเงินยิปโซอะไรพี่หนูเลยจะใส่สตางค์แล้วนะ
เอ้ย
เอาไปหมดแล้ว
ยิปโซ เงินเหรียญเงินแบงค์ได้หมดยิปโซเป็นเงินเหมือนกัน
อ
อืมื
มใช่
เอามาเลย
พี่แทนพูดถูกเนาะจะเงินเหรียญเงินแบงก์ก็เป็นเงินทั้งนั้นเนาะ
อืม
งั้นนับเลยดีกว่า
นับเลย
นี่ <laughs> นี่เป็นสตางค์นะเห็นนะหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งใช่ไหม้
โอ
ตางค์ถ้าเกิดสี่เป็นสิบ
ไม่นึกว่าจะขนาดนี้
อันนี้เรียกว่าห้าหรืออะไรเนี่ยห้า
โอ้โห
หนึ่งห้าหกเป็นหกอันนี้ยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์สี่อันยี่สิบห้าคูณสี่เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยรวมกันเป็นหนึ่งบาท
พี่ว่านะระหว่างที่รอยิปโซนับเงินเนี่ยเราไปฟังพี่ฟิล์มจิ๋วพูดพลางๆดีไหม
หนึ่งบาทหนึ่งบาทบวกสี่สี่ห้า หนึ่งบาทกับเก้าสตางค์โอเคโอเคได้ได้ได้จัดไป
เฮ้ย เออ
ค่ะ
แม่ อย่างนี้พี่ฟิล์มจิ๋วต้องขยายเรื่องซะหน่อยแล้วละน้องยิปโซ โดยเรื่องนี้เรามีบันทึกเอาไว้ว่า ด้วยการเปิดสาขาของคลังออมสินณที่ต่างๆตามซึ่งได้ตกลงกันแล้วนั้น กระทรวงพระคลังได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตออกประกาศเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีนี้เป็นต้นไป ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้ว
ห้า
เออ
ห้าหกเจ็ดแปดสิบ
นับได้เท่าไหร่เนี่ยยิปโซ
เจ็ดถ้ายี่สิบห้าคูณสิบสี่สิบสี่เป็นนั่นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบวกนั่นเป็นสิบสี่ได้อะอะไรพี่แทน
โอ้ยยิปโซ นับได้เท่าไหร่แล้ว
เออนั่นดินับได้เท่าไหร่อ่ะ
เอาปะโถ
พี่แทนเสียงดังที่โซ่ลืม
อ๋อ
ดูสิ
เอางี้ดีกว่าครับ
เริ่มใหม่หมดเลย
มัวแต่รออยู่ไม่ไหวแล้วครับไปฟังเรื่องคลังออมสินกันต่อเลยดีกว่า
ค่ะเออก็ได้ไปฟังต่อเนาะเออระหว่างรออีโซนับแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
ในการก่อตั้งคลังออมสินเป็นครั้งแรกนี้ กรมหลวงจันทบุรีนฤนาถเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติทรงเป็นผู้ดำเนินการจัดตั้งคลังออมสินขึ้นตามมติของที่ประชุมเสนาบดีสภา โดยที่ทำการแห่งแรกของคลังออมสินอยู่ที่กรมพระคลังมหาสมบัติในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งทำให้ประชาชนทั่วไปไม่สะดวกที่จะเข้าไปใช้บริการติดต่อฝากถอน ดังนั้นจึงได้เพิ่มที่ทำการขึ้นที่กรมศุลกากรอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งทำให้การติดต่อสะดวกมากยิ่งขึ้นนอกจากที่ทำการในพระนครแล้ว ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก อันเป็นปีแรกแห่งการดำเนินการของคลังออมสินนี้ยังได้ขยายงานไปเปิดทำการยังต่างจังหวัดที่เมืองฉะเชิงเทรามณฑลปราจีนอีกด้วยเนื่องจากเป็นเมืองที่มีการค้าขายมาก และต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จึงได้ขยายกิจการด้วยการเปิดสาขาหน้าที่ต่างๆเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือที่ทำการไปรษณีย์อาคารที่หนึ่ง ที่สอง ที่สี่ ที่แปด และที่สรรพากรอำเภอในจังหวัดพระนครสี่แห่ง และจังหวัดธนบุรีอีกสองแห่ง และในส่วนภูมิภาคก็เปิดที่ทำการขึ้นที่คลังของจังหวัดทุกจังหวัด การดำเนินงานของคลังออมสินโดยหลักการทั่วไปแล้วเป็นเช่นเดียวกับธนาคารพาณิชย์ คือการรับฝากเงินซึ่งเป็นแหล่งสำคัญของการได้มาของเงินทุน และการให้กู้ยืมเป็นทางใช้ไปของเงินทุนนั่นเองเพื่อก่อให้เกิดรายได้ นำมาชำระดอกเบี้ยเงินรับฝากจากประชาชน โดยเฉพาะในส่วนของการรับฝากเงินคลังออมสินมุ่งเน้นให้บริการรับฝากเงินแก่ผู้ฝากเงินรายย่อยส่งเสริมการออมทรัพย์อย่างกว้างขวางในกลุ่มนักเรียนและประชาชนทั่วไป ซึ่งจำเป็นจะต้องสร้างความมั่นใจว่า เงินที่ฝากไว้กับคลังออมสินทุกบาททุกสตางค์จะไม่เกิดการสูญหายหรือถูกฉ้อโกงด้วยเหตุนี้นี่เองรัฐบาลจึงรับประกันอย่างเต็มที่ต่อเงินฝากของลูกค้า ดังนั้นในสมุดคู่บัญชีนอกจากจะมีตราครุฑและคำว่าคลังออมสินแล้วยังมีข้อความว่ารัฐบาลเป็นประกันอีกด้วยนะครับ
อ่าพี่แทนรับมอบตันตระเดนยิโซนับมาทั้งหมดแล้วก็พี่แทนด้วยความภูมิใจมากจะขอเสนอบอกว่าทั้งหมดเป็นเงินทั้งหมดสี่
อ่าฮะ ว้าว สี่พัน
ไม่
ว้าว
ฮะดีใจไปสี่สิบบาทยี่สิบห้าสตางค์เท่านั้นแหละ
ฮะ ปะโถ
เออ
ได้แค่นี้นะ
น้อยเนาะ อืม
เอาแต่ไม่เป็นไรยิปโซ
ฮะ
เริ่มต้นวันนี้ก็ยังดีกว่าไม่ได้เริ่มเลย
ใช่แล้วค่ะพี่แทนพี่แทนพูดถูกค่ะแต่ว่าน่าเสียดายตอนนี้เวลาของรายการของเราหมดลงแล้วยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะก็อยากจะให้กลับมาเรียนรู้อดีตพร้อมๆกันใหม่ค่ะกับรายการย้อนสยามผ่านฟิล์มจิ๋วนะคะ สำหรับวันนี้อ่าสวัสดีค่ะ
Yes สวัสดีครับ
สวัสดีลำบากนะเนี่ย
เดี๋ยวตังร่วง
ย้อนสยามผ่านฟิล์มจิ๋ว ย้อนสยามผ่านฟิล์มจิ๋ว